ตันจะไปเที่ยวแล้วครับไป ปิดจมูกให้เรียบร้อยนะครับไปทางไหนไปทางไหน โอ้โห คือยางรุดรุดรุดเถอะเนาะ เพิ่นสิไปเที่ยวใส่เนาะนี่เนาะ ไปเที่ยวไหนลูก เที่ยวในบ้านแม่ไม่ได้ให้ออกข้างนอก <laughs> ครับให้ให้ปิดจมูกตรงนี้อุ้ยกัปตันเดี๋ยวลงอีกแป๊บนึงไม่ปิดรองเท้าใหม่ก่อน เอ้า เขาทำอะไรกับถนนนี่ เฮ้ย โอ้โอ้มอมอ <laughs> กัปตันดูมอไหนดูดูสิ ไม่ใช่มอเขาเรียกว่า ควายน้อยหรอก แว่ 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 เอออย่าไปนะเขาทำถนนใหม่เขาทำถนนใหม่ดูสิ โอ้ยอย่าไปอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เขาทำถนนใหม่อย่าไปใกล้นะครับ อืมอุ้ยถอยออกมาถอยออกมา เอาไม่ถอยไม่ถอดถ้าเกิดถอดเขาไม่ออกจากบ้านนะ หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดปีหกสามครับเอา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  นานหลุดละ มานี่มานี่ทำดีทำดี เขาไม่ออกจากบ้านต้องลูกเอาหลับตาแล้วก่อนหนึ่งสองเอาหนึ่งสอง สามนั่นเห็นไหมเห็นไหมทุกคนใส่หมดเลยเห็นไหมลูก ยายก็ใส่เห็นไหม เห็นไหมหนูไม่ใส่ไม่ได้ ไม่ใส่ไม่ได้ อ้าว โอ้ย ว่าตกใจแม่ตกใจเสื้อตัวเอง เอาฝนตกด้วยนี่ ฝนตกฝนตกเห็นไหมลูกเสียงนะเสียงฝนตกนะนี่ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเสียงฝนตกเข้าบ้าน ฝนตกเข้าบ้านลงไปแล้ว ว้ายฝนตกเข้าบ้าน ว้าย เอ้ยเอานกนก อ๋อนก อ๋อนกนกนกกำลังจะทำรังนั่นน่ะกัปตันเห็นไหมหนูเห็นต้นหญ้าไหมน่ะ นกกำลังจะทำรัง นกมันเก่งไหม โอ้ เออเห็นไหมเนี่ยไอเดินไปดู เดินไปดูใกล้ๆสิ เข้าร่มแล้วฝนตกแล้วลูกเร็ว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 เข้าร่มเข้าร่มฝนตกแล้วเร็ว ไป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  ไปแล้วไปฝนตกแล้วลูกไปเร็ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เข้าไปเข้าไปฝนตก ไหน ไปดูสิไปดูใกล้ๆไปไปดูใกล้ๆไป ไปดูสินี่ โอ้ต้นหญ้าทำไมไปอยู่ตรงหลังคาไปดูสิ อืม ครับ ไปไปเดินไปเดินไป เดินไป นี่ไปดูก่อนดีกว่า อ๋อนกจะทำรังหรือเปล่า นกจะทำรังไหมเนี่ยลูก โอ้ วาย ยางสามเก้าถอยเจ็ดเก้าเว้ย ไหนได้ดูซิได้ใส่แพมเพิร์สไหมนี่ ไม่ได้ใส่แพมเพิร์ส อุ้ยตรงนี้พื้นเปียกนะนี่ ฝนตกแรงเหรอเมื่อคืน แม่ว่ามันจะทับหัวแล้วล่ะ ทับหัวแล้วล่ะโอ้โหแม่ว่าฝนตกแน่ๆเลยเมื่อคืนนี้ เปียกเลยลูก เปียกเลยนี่กัปตันเปียกเปียกเลยนี่ ตรงนี้ลื่นนะลูกไปไม่ได้ไปไปไปถอยไปถอยไป ไปไปฝนจะตกแล้วฝนเอาฝนจะตกแล้วเร็วเร็ว ฝนตกลูกฝนตกฝนตกเห็นไหมนี่เร็วเร็วเร็วเข้ามาเร็ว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  ฝนตกแล้วลูกเร็วเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ทัน ฝนตกแล้วลูกปะเดี๋ยวเข้ามาเล่นใหม่ไปเลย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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไปเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยมามา มาเข้าบ้านเข้าบ้าน โอเค ปลอดภัยละไม่เปียกละเล่นต่อได้ มุมเก่า ไปไหนไม่ได้เรามีแต่มุมเก่านี่แหละ ประกอบให้แม่หน่อยลูก ซ่อมให้หน่อย ซ่อมให้หน่อย มันหมุนไม่ได้ ซ่อมให้หน่อยครับ โอ้ ไม่เอา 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 โดนด่า พ่อด่า พ่อตีแป๊ะ แป๊ะ เลยแหละ อืม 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 ขายของเหรอครับ เอาหัดตัก โอ้โห ตักก็เป็นเหรอเนี่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบ ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ โอ้ย ตักเองก็เป็น โอ้ กับหยิบเองก็เป็นด้วย อืม หยิบก็เป็น ตักก็เป็น ไม่สต็อปก่อน เดี๋ยวมันจะส่งยาก เก่งมาก อ่ะอ่ะแบบไอ้คลิปนี้ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย กัปตัน เงยหน้ามาหน่อยครับ เงยหน้ามาบ๊ายบายหน่อยเลย บ๊ายบายหน่อยครับ บ๊ายบายหน่อยครับ กัปตัน ใครชื่อกัปตันยกมือขึ้น เอากัปตันไม่อยู่ ใครชื่อกัปตันยกมือขึ้น โอเค